เปิดประวัตินิโคลัส มาดูโร โมโรส ประธานาธิบดีเวเนซุเอลานะครับ ต้องบอกว่าเป็นอดีตไปแล้ว เพราะว่าล่าสุดเนี่ยถูกกองทัพเรือสหรัฐ
จับกุมตัว
ไปดำเนินคดีข้อหายาเสพติดที่สหรัฐแล้วนะครับ ประวัติของนิโคลัส มาดูโร ประธานาธิบดีคนที่ 46 ของเวเนซุเอลา ปัจจุบันอายุ 64 ปีนะครับ เกิดในชนชั้นแรงงานครับ พูดตรงๆว่าบ้านไม่ได้มีตังค์ เกิดที่เมืองหลวงการากัสเมื่อปี 2505 อดีตเนี่ยต้องไปทำงานเป็นคนขับรถเมล์ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มสหภาพแรงงานครับ ตรงนี้แหละที่เขาเนี่ยเริ่มมีปากมีเสียง แล้วก็ผันตัวไปเป็นผู้สนับสนุนหรือฐานเสียงให้แก่ฮูโก ชาเวส อดีตประธานาธิบดีคนก่อนนะครับ ซึ่งคนนี้ก็แสบนะครับ ในยุคของฮูโก ชาเวสเนี่ย
ความสัมพันธ์ของเวเนซุเอลากับอเมริกาก็ขาดสะบั้นลงทันที เพราะซาเวซประกาศต่อต้านสหรัฐให้มาราโดน่าเนี่ยปราศรัยด่านะครับเมื่อปี 2005 แล้วก็ยึดสัมปทานน้ำมันดิบจากเอกชนต่างชาติทั้งหมดมาดูแลเอง สุดท้ายเนี่ยสหรัฐคว่ำบาตรเวเนซุเอลาภายใต้การนำของฮูโก ซาเวซทำให้ซาเวซเนี่ยต้องหันไปทำธุรกิจสีเทานะฮะค้ายาเสพติดนะครับ ซึ่งช่วงที่ซาเวซเป็นผู้นำเวเนซุเอลามาดูโรก็ประดุจมือขวานะได้รับตำแหน่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
รักษาการและรองประธานาธิบดีจนกระทั่งซาเวซเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง มาดูโรก็ก้าวขึ้นมาสืบทอดตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปี 2556 นะครับ ทันทีที่ปกครองเวเนซุเอลาเนี่ยก็สืบทอดธุรกิจสีเทายาเสพติดของอดีตลูกพี่อย่างซาเวซต่อทันทีนะครับ ส่งไปขายทั่วโลกนะฮะ โดยเฉพาะที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปที่นั่นมากมายนะฮะ ส่วนเศรษฐกิจของเวเนซุเอลาภายใต้การนำของนิโคลัส มาดูโรตลอด 13 ปีประมาณ 3 วาระที่เขาได้รับเลือกตั้งเนี่ยเวเนซุเอลากลายเป็นประเทศที่เป็นสีเทานะฮะ เศรษฐกิจเนี่ยล่มสลาย มีปัญหาเงินเฟ้อรุนแรง อีกทั้งมีข่าวทุจริตทุกหย่อมหญ้าโดยเฉพาะการโกงเลือกตั้ง ซึ่งคาดกันว่าที่มาดูโรครองตำแหน่งมาอย่างยาวนานตลอด 13 ปีก็เพราะว่าเขาโกงนั่นแหละฮะ การถูกจับกุมครั้งนี้ของมาดูโรเนี่ยก็ทำให้ประชาชนมากมายออกมาเฮกันนะครับ ไม่ได้แบบสูญเสียหรือว่าร้องไห้นะฮะ ประเทศเขาเนี่ยก็มองว่ามาดูโรเนี่ยคือตัวการสำคัญนะที่ทำให้ประเทศเนี่ยก้าวถอยหลังลงคลอง วันนี้เนี่ยได้สหรัฐเข้ามาตัดหัวจอมเผด็จการไปก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะ หรือจะแย่ลงเพราะสหรัฐมายึดน้ำมันก็ไม่รู้นะครับ